ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะวันนี้เรามาเดินดูที่ตลาดนัดคลองถมแม่สรวยนะครับผมเนาะก็อยู่ติดกับปั๊ม PT อยู่ตรงข้ามนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคอยู่ติดถนนแบบนี้เลยจอก็ระวังกันหน่อยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันนะผมเนาะว่ามีอะไรกันบ้างแบบนี้นะครับผมเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะเนาะไป นี่ ทางเข้าทางออกได้หมดเลยนะถนนก็ใช่เนาะแล้วตรงนี้ก็ใช่เนาะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน นะ เดินเข้ามาก็โอ้โหน่ากินเลยนะฮะ โอ้ เดี๋ยวมาดูกันคนเยอะแค่ไหน พาชมบรรยากาศครับ แรกของกินนะ <coughs> โอ้โหพี่น้องฮะ ไอนิดหน่อยถนนก็ใช่เนาะ โอ้โหมีหลายซอยนะ เดิน ซอยสุดท้ายดีกว่า ค่อยๆอ้อมไปเนาะ ตอนเดินเอียงซ้ายเอียงขวาไปมาแบบนี้อะไรนะ เดี๋ยวเรา อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
10 บาทเลยจ้า
10 บาทนะฮะอันนี้ดู
เลยครับหยิบได้เลย
น่ากินมากเลยฮะอันนี้ก็10 บาทเหรอฮะ
10 บาทเหมือนกันครับ เอากี่ไม้ดี
มีข้าวเหนียวด้วยไหมฮะ
ข้าวเหนียวมีครับ
ครับขอบคุณมากครับโอเค เราได้ของกินละ แล้วมันมีซอกซอยแบบว่าเยอะมากเลยเนาะไปทางไหนดีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปทางนี้ก็ได้นะ นี่ฮะ ว้าว มีดนตรีเสียงดังนิดหน่อยฮะตอนนี้ เนาะ อ๋อ นี่ ผัดไทยเจ้านี้อร่อยนะครับผัดไทยเจ้านี้อร่อยมากเลยนี่ กล่องเท่าไหร่ครับเจ๊
ของละ25ค่ะมี25
อ๋อครับ
30ค่ะ
เดี๋ยวเราพาชมโซนของกินนะเนาะ ก็ถ้าเราไปข้างหลังอ่ะไปข้างหลังก็แบบ โซนเสื้อผ้าเป็นวงกลมเลยนะ แต่เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับทางเดิมแล้วก็ ไปดูใหม่อีกรอบนึงเนาะ นะ เราไปดูใหม่อีกรอบนึง ว้าวคนเยอะมากเลยนะ น้ำมาเดือดดอใช่ไหมเจ๊คุยอะไรแต่ ครับผม โอเคนะ ได้น้ำมันเนี้ย ไม่รู้อ่ะแต่ชื่อมันพอมากเลยเนาะเดี๋ยวลองกินดูหน่อย กลิ่นมันหอมดีนะ ก็ หอมดีครับหอมมากเลยฮะ โอเคหมด อันนี้ก็ทางออกเนาะ เป็นทางออกแล้ว นี่ หมดแล้ว ว้าว เมื่อกี้มันมีสองซอยนี่ตรงไหนวะ อันนี้ส่งเสื้อผ้าแล้วนะฮะขึ้นส่งเสื้อผ้าแล้ว ก็ นี่ บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ แต่เราไม่ได้เดินอ้อมไปเนาะ ก็ดูแต่ของกินนะ <laughs> ดูแต่ของกินเนาะ หมดละท่านนี้ไม่ค่อยลึงนะ เดี๋ยวเราลองกลับไปเดินทัน ที่มาเมื่อกี้นี่มัน ลึกมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเนาะ อันนี้อีกซอยหนึ่งเนาะของกินมีสองซอยนะครับ เดี๋ยวเรา ซอยนี้เดี๋ยวเราเข้าตรง มันจะมีแต่ด้านทางด้านซ้ายเนาะเพราะเมื่อกี้อยู่ตรงกลางแล้วก็แบบ มันในนี่แล้วไง เราอยู่ตรงกลางแล้วเราก็เลยเห็นหมดละ เดี๋ยวเราลองเดินไปทางนู้นสุดๆเลยนะ เรามาดูกันเนาะ บรรยากาศครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ว้าว เราต้องเดินอ้อมทางนี้ทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ค่อยไปทางโน้นครับผม เดินเข้ามาทางนี้เราเลี้ยวซ้ายให้สุดเลยนะ เดี๋ยวเราลองเลี้ยวซ้ายให้สุดดูครับผม นี่ ไปดู นี่ฮะ ว้าวเสียงเพลงดังนิดหน่อยฮะ โอเค จะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะนี่ครับก็สวยงามมากเลยครับผมเนาะ เป็นที่จอดรถตรงนี้ก็ได้นะเราเข้ามาจอดตรงนี้ก็ได้แต่เมื่อกี้เราจอดไว้ที่ ติดถนนเลยนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะในการมาเที่ยวชม ตลาดนัดคลองถม ทุกวันอังคารที่แม่สรวยติดถนนตรงข้ามปั๊มพีทีเลยนะโอเคครับผมเนาะท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ